พุทธการอ่านอ่างว่างไว้ทอได้ ตกฮอดปีไก่ใจไก่แล้วไปจอกกุลหมุนพ่อปานกลางหานปันป่วนควรเอา
ครับสวัสดีครับครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับพอซุปเปอร์ญาเลยครับเซียวปัญญาชาแนลนะครับ <laughs> มาพ่อครับลูกเต้าเราล้านอ้ายไส้เอื้อยพี่พ่อตู่แม่ส่วนพ่อปู่แม่ยา พระครูพระ อาจารย์นะครับเด้อพระสุสมณเณรทุกรูปนะครับนมัสการด้วยผมเนาะ เมื่อนี้ครับลูกหลานอยู่ต่างประเทศอยู่ อเมริกาก็ดีไต้หวันฮ่องกงเกาหลีใต้เกาหลีเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเทศเพื่อนบ้านเฮาได้ครับเด้อกัมพูชานี่แหละครับแล้วก็ โซปลาวจังซี่ครับบ้านพี่เมืองน้องเฮาอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ อย่างนี้ก็บางแย่งกันขอสำบายดีสุขทุกคนเด้อครับเด้อ <laughs> มื้อนี้ผมสิมาล่ำในเรือนะล่ำประกอบในคำที่พูดนะ คำที่พูดล่ำก็ได้ครับนี่เป็นคำของพ่อสุปัญญาอยากให้ลูกหลาน เจริญจะลงเอาไว้เพื่อเป็นเนติแบบแผนนะครับในด้าน วัฒนธรรมของเขาเอาพระแค้น พระครูด้วยครับเอาความที่พ่อเคยบอกที่มาเล่าให้ฟัง <laughs> เออสวัสดีประชาทาน ผู้ที่มาในงานวันนี้ก็ดี อยู่ หัวอยู่หน้าตาอยู่บ้านหัวลานอย่าลืมของ หีดสิบสองของพระเจ้าพากันจือจำเอาอย่าไปมัวเมาหลง พุทธองค์ก็ยังว่า ศาสนาจวนเก่าสองพันฟ้าสิลัน เมืองสวรรค์สิกลายเป็นป่าซาพญาบ้านสิลักหนีตลอดทุกมือนี้ผีป่าเหวเลวกันพ่อแม่เอ้ยเมืองสวรรค์สิกลายเป็นสนามรบได้ครบปีสิมาจอ ตกปีจอมานี่ยังจักปีและเจ้าว่า ตรงกับศาสนาพุทธการอ่านอ่างว่างไว้ทอได้ ตกฮอดปีไก่ใจไก่แล้วไปจอกกุลหมุนพ่อปานกลางหานปันป่วนควรเอา คนสิไหลมาเข้าจอกับกุลคนสิอุ่น พ่อปันเสียนเขาปุ่นคนสิอุ่นอุ่นกันพ่อแม่เอ้ยศาสนาจอจันมันสิแมนจริงไหมก็อย่าถึงพญาธรรมผู้สินำมาลาง สิมาทางเปลวฟ้าเหาะไม้คนเบิง เพิ่นสิถือเอาเขิงมาหอนเอาผู้หูทะนูทอนหมู่เฮา
ห้าร้อยแปดเก้าของวังร้อยพรรษาสิมาทำสงครามนอประทำสิมาคำพากันจำศีลห้าภาวนาไว้แน่ เด้อคุณพ่อคุณแม่ให้ตักบาตรและหยาดน้ำคอยท่าพระเมตไตรพ่อแม่เอ้ยเดี๋ยวจะมาหอดไก่อีพ่อใหญ่ว่าท่านตายพ่อเอ้ยชายก่อนหลังกูฟังวันนี้ ครับท่านผู้ชมที่รักนะครับ ลำนี่เป็นลำสากลนะครับเด้อ แต่งตัวสากลนะ <laughs> ไอ้ไฟไอ้อาพี่พอตู่แม่ส่วนพ่อปู่แม่ยาเบิ้งนะครับมีลำสากลก็คือเพลงอยู่แล้วมีเพลงลูกทุ่งก็มีเพลงสากล <laughs> หมอลำก็มีหมอลำหมอลำธรรมดาหมอลำลูกทุ่งนี่ก็หมอลำสากลนะ <laughs> ใส่สูตร ว่ามันสูตรนะครับกับพานี่แหละว่า <laughs> สูตรกับเหนียวขิ้งเท่านั้นเนาะ เออ ไอ้ทิศไอ้ทิศ ไอ้ทิศเด็ด ไอ้ทิศพอแค่น ว่ามีผู้ปล่อยไอ้ทิศต้องปั่นเนาะไอ้ทิศต้องปั่นพี่พี่สร้างไง
ที่ปาน ที่ต้องปาน
ลูกบ่ลูกพ่อนี่แม่นี่มีอยู่สิบห้าคน
อืม
เพิ่นเป็นลูกกกเนาะ
อืม
ลูกญาลูกญาตุ้ยเอาญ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 าสิดา ผู้แขกเขานี่แหละอ่ะโปไอ้ทิศ ยุคสมัยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปพ่อแม่เอ้ยสังคมไทยต่างกันข้าวจี คิดบางทีลุงป้าตายายคิดเบิ่ง เดี๋ยวนี้เด้ออายุบ่ทันถึงสิบสามปีซ้ำหน้าเด็กน้อยก็แต่งงาน สิบสามปีพากันยังเที่ยวบ้านแซวบ่าวแซวสาวพอพอข้าวแล่นนำกันซ้ำจำหนังอาหนังปูวิดีโอพากันเปิดเบิงสถานบันเทิงเป็นสื่อให้เด็กน้อยลื่นคอง เที่ยวแล้วก็ต้องในระหว่างศึกษาปริญญาตามมาแม่นเป็นเด็กน้อย พอไม่ค่อยทางบ้านก็หาเงินนำส่ง ความประสงค์อยากให้เรียนรู้วิชา แต่ลูกโตนั้นนากะบ่คิดทวนดูครูสิสอนปานใด บ่ใส่ใจศาสตร์ซ้ำหมูสังน้ำไปเล่นกลางคืนกลางค่ำเที่ยวน้ำเทกน้ำบาพองนั้นเห็นแล้วก็อ่อนใจพ่อแม่เอ้ยใส่เสียสันสายเดียวโซชิงลูกผู้หญิงความหอมกองเมาเป็นหาย ผู้ใส่หันมาเข้าเลยจับกันเป็นคู่ คมหงมีถ่วมฝากก็เอาไว้บ่ฟัง บ่มียับมียังคิดมวนทางกามพ่อแม่เอ้ยผลตามมาคือกรรมที่ทำเอาไว้ ไผคงหูเห็นมาคักแน่ ลูกเอียดมาแล่นแย่หนทางแก่แม่นบ่ยัง งาม ลูกหล่าเอ้ยพ่อแม่เป็นห่วงพ่อแม่หักแห้งแต่เด้ลูกเอ้ยสิ่งดีจึงทำลูกเด้อสิ่งบ่ดีอย่าพากันทำนะลูกเด้อ <laughs> ก็พอยาวเลยครับนี่เป็นลำสากลลูกลำสากลลำแบบ แบบคล้ายๆกับเพลงล่ะมีพอชลินพอสุเทพเนี่ยเป็นนักร้องสากลลูกทุ่งมีพุ่มพวงสายันสัญญายอดรักนี่แหละคล้ายๆกันลงมาหอดเปิดการเจียวสู้ปันตูนต้องใจลูกทุ่งสากลก็มีชลิน <laughs> รัตนครสุเทพชลินท่านิน <laughs> สบดีปากกาพันนี่สินะ นักร้ององค์สากลนี่เนี่ย
เออ
เว้ยต้องลองเงี้ยๆตะเกียบ
อืม
เป็นบ่าวสาวน้อยฟังเพิ่นนี่ปุ้ยลองมันเลย <laughs> อ่ะบ้าน ในเวลาล่ำล่าตัวกันเออ อาวสังเสน่ห์แล้วอาวสานเอินสั่ง ผ้าหัวเสียงเงินพลังขึ้นลำไปกะหักได้แต่เสียงค่อยอ่อนแห้ง มองไปคำบูแล้วผ้าตะวันออกบอกว่าค้อนสีแจงแสงทองสีซองใส่ดาว พ่อแม่เอ้ยบางทีลำบ่เป็นก้าวอย่าเฝ้ากานิท่าขวนโน่นเสน่หาหัก พอสั่งลาคืนบานเจ้าภาพดิสัทธากวงได้ทำบุญแจกวาน โปรยทุนทรัพย์ธนาสารเป็นการท่านมือนี้เป็นการสร้างอุทิศบุญพ่อแม่เอ้ยมีขนมกบปุ่นโภชนากยาหารมีอาหารหวานข้าวเพิ่นแต่งท่านดีให้ สอเถอะเด้อความบุญบาลายุกุศลสู้ยุทรงบรรลุตามประสงค์ชิดสิ่งใดก็ให้ได้เด้อไทยพอสัทธามลาเด้อทั้งพ่อลุงและแม่ป้าตั้งหน้าต่อเขี้ยหมอลำไล่นั่งบักหำนุ่มขน้องสาวน้อย ลาเด้อพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตคู่สกลผมนี่สิลาก่อน มือนี่เด้อย้อนสุนาข้าวนี่สิอวยลง หน้า นี่แหละครับเป็นการล่ำสากล เพื่อให้ลูกกับหลาน ทำนองขอนแก่นตรงแหละครับ ล่ำล่าก็มีรักทำนองเด้ล่ำล่าทำนองหนึ่งอันนี้ล่ำแบบบ้าล่ำล่ำแบบนี้ล่ำเป็น ความล่ำล่าล่ำเป็นอันนี้บ้องสิก็มีเด้
เออ
เออมันมีบ่ล่ำแมว
เออ
เออนี่แหละคันพี่รักและเคารพเด้อเมื่อนี้หมดเวลาลงพอดีขอท่านผู้ฟังมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติสิ่งเสียในสมดุความมาปนาทุกที่พาลาติการด้วยเทินครับ <laughs> เพิ่นว่าวันขึ้นบ่รอตาปีเดือนบ่รออยู่อายุเฮาก็มาเยือนหอนลอยถอยลงมาเรียกว่าแกมาจุแลลำนาจาต้านอยู่สัญญามเด้ออีไปกันตั้งนาไปสู่สายสวรรค์เด้อไปบำเพ็ญทานศีลครูสวรรค์แรงเศร้าเพิ่นว่าตื่นหุ่งเศร้าให้ตักบาตรจังกันเด้อตอนกลางวันแตงเพี้ยนค่อยค่ำบุญเสนำสนองอยู่กุศลสู้อยู่สงอานิสงส์ทรงอยู่สู้ขึ้นสู่สวรรค์เด้อครับมื้อนี้ผมสุมยาว สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เสียงไก่